งวดที่แล้วเข้าเต็มๆ คนถูกเยอะมากๆ เลขลับกองสลาก งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 66 มาแรงสุดๆสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 เลขมาแรงในกลุ่มดูแล้วน่าจะเป็นเลขลับเฉพาะกองสลาก ที่กำลังเป็นกระแสมาแรง และเป็นที่ถูกพูดถึงในกลุ่มมากที่สุด เพราะเลขลับเฉพาะกองสลาก คัดตัวเลขมาให้แล้ว เอาใจคนงบน้อยสุดๆ จะมีเลขอะไรบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ โดยในงวดนี้เลขลับเฉพาะประกอบด้วย 2 ตัวตรง หวยงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 66 เลขลับเฉพาะได้แก่ 31 32 72 73 84 และ 85 อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ